สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิเสาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กะทิไปส่งงานให้ พี่สาวมาเนาะ องค์พญานาคเกี้ยว ก็เลยแวะถ่ายทำบรรยากาศระหว่างทางมาให้พี่ให้น้องได้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมืองลุกเคนไวเดอร์เนาะพี่น้อง บรรยากาศในช่วง หิมะตกเนาะ มันก็ตกมาได้วันสองวันแล้วแต่ว่า มันยังไม่ละลายเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย กะทิก็มาจะ จักรยานคู่ใจเนาะพี่น้อง จักรยานคู่ใจ ขับรถยนต์ยังไม่เป็นก็อาศัย ปั่นจักรยานไปก่อนเนาะ เดี๋ยวกะทิจะพาไปดูเป็ดเนาะ กะทิเห็นเป็ดมันเล่นน้ำอยู่กะทิก็เลย แวะข้างทางเก็บบรรยากาศ สวยงามเนาะดูอะ กะทิไม่ได้ เอ่อขาตากล้องมันหักเนาะ สั่งซื้อมาใหม่ก็เลยไม่ได้ติดมา ถ้าจะรอก็กลัวหิมะละลายก่อนเนาะ ก็เลย ไหนๆก็นั่นแล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน ต้นไม้สวยๆเนาะพี่น้อง ดูมันร่วงโรยลงมา หยดย้อย เดี๋ยวพาไปดูเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูเป็ดกัน ว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่เดี๋ยวกะทิขออนุญาตหัน มุมกล้อง เห็นไหมเห็นแล้วเนาะ อืม อุ้ย สวยเนาะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็คือน้ำเนาะ แล้วก็ดอกไม้เนาะ ต้นดอกไม้ แต่ว่า ช่วงนี้ก็หน้าหนาว ใบยังอยู่แต่ว่าดอกไม้ก็ร่วงโรยเนาะ บรรยากาศดีงาม เป็ดก็มาเล่นน้ำ เองก็เดินมาดู อุ้ยสวยเนาะ ดูอะน้องเป็ดนั่นล่ะ นี่ลื่นนะนี่ ต้องระวังด้วยนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวตกตุ๊บลงไปโอ้สวยเนาะพี่น้องดูสิ บรรยากาศได้เลยเนาะ หนาววันนี้เป็ดมันก็อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะดูสิ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เห็นไหมเห็นแล้วเนาะ จับกล้องไม่ถนัดไง ไม่ได้เอาขา กล้องมาดู สวยงามเนาะ เป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง น้ำก็เป็นน้ำแข็งแต่ว่าเป็นยังไม่หมดเนาะ นะ อันนู้นก็เป็ดตัวน้อยๆนะเป็ด สวยงาม อุ้ยงามดีเนาะ งาม งามแต่ก็หนาวเย็นเนาะพี่น้องเนาะดูสิ ไปเราก็จะพาเดินแล้วแบบนี้ เนาะบรรยากาศ บรรยากาศประมาณ จะสี่โมงเย็นแล้วเนาะ จะสี่โมงเย็นแล้ว คนเขาก็เริ่มเลิกงานแล้วเลย นี่ต้นไม้เรียงกันนะพี่น้องดูสิ ต้นไม้เรียงกันในเมือง ในอำเภอ มีร้านค้าร้านขาย อุ้ยเย็น ปกติก็จะพาเดินดูอันนี้ก็เป็นเหมือน บันทึกเรื่องราวในอดีตเนาะเนี่ยที่เป็น เอ่อเหล็กตั้งอยู่เนี่ย พี่น้องสวยงาม ขาวไปหมด ก็ที่ไม่พาลงไปเนาะเดี๋ยวมันลื่นตกลงไป ไม่กล้าเสี่ยงนะพี่น้อง เพราะว่าดูอ่ะมันมีแต่น้ำแข็งเนาะ อุ้ยดูน่ะ ดูเป็ดล่องลอย สวยเนาะสวยจากกระหนาว เป็ดมันก็ไม่รู้จักหนาวเลยเนาะดู มันก็จะอยู่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศเยือกเย็น แต่ก็สวยงามเนาะ หนาวเองเอาถุงมือใส่มาด้วยเนาะ ถ่ายเก็บ บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องลงยูทูบเบอร์เนาะ ไปพี่น้องเดินทางต่อ เป็ดมันก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆเนาะ ไม่พาลงไปดอกเพราะว่ามันเย็นโพด เดี๋ยวมันลื่นตกลงไปก็จะ เรื่องใหญ่อีกเนาะ หนาวเลยเดี๋ยวก็ช็อกตายเดี๋ยวพี่น้อง ไปหาเล่นกับของแบบนี้ ร่างกายเองมันไม่ชินเนาะ สีสันงามตา สวยเนาะดูขาวไปหมดเลยนะพี่น้อง ขาวไปหมดเลยดูสิ ก็จะมีสะพานเนาะ นี่มุมนี่ก็สวยคือกัน ดูเนาะ มุมนี่ก็สวยงาม เป็นแม่น้ำไหลผ่านเนาะพี่น้อง เป็นมุมพักผ่อนเนาะหน้าร้อนก็สวย หน้าร้อนก็ที่ก็ชอบมาเดินคือกัน นะสวยเนาะ ดูอัน บ้านสะท้อนส่องกับน้ำเนาะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยววันไหนหิมะตกหนาๆ กะทิก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ได้ชมอีกเนาะ กะทิไม่ค่อยได้ออกมาเพราะว่าช่วงเนี้ยงานเยอะด้วยแล้วก็ มันหนาวด้วยเนาะถ้าจะออกมาก็คือ ออกมาทำธุระหรือส่งงานให้ ลูกค้าพี่สาววันนี้เนาะนะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน ก็สวยงามดีเนาะ สวยงามดี ขี้มูกก็เริ่มไหลแล้ว ถนนลื่นเนาะพี่น้องถนนลื่น ตกใจหมด รถฉุกเฉินเนาะหนึ่งหนึ่งสอง เวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายเนาะพี่น้อง กะทิหันให้ดู มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆเลยเนาะดูสิ เขาปลูกประดับเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เขาก็ตกแต่งเนาะ อืม Dankeschön นี่เนาะ ที่ก็จะพาไปดู จุดสำคัญก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะ เอ่อลำลากันกับวิดีโอเดี๋ยวจะพาไปดูรูปปั้นประจำเมืองก่อน ก็จะขรุขระนิดหนึ่งนะพี่น้อง
Eventuell.
คนเขาก็มาเดินเอาร่มเอาอะไร พออยู่แต่บ้านช่วงโคโรนามันก็ อาจจะน่าเบื่อเนาะ ก็มาเดิน นี่มาถึงแล้วบอนรูปปั้น เดี๋ยว จอดจักรยานก่อน ก็เดี๋ยวจะให้ชมเนาะ ก่อนจะได้กลับบ้านเรา อืมเรียบร้อย สวยงามเนาะ สวยงามแต่ก็หนาวเย็น นี่รูปปั้นพี่น้อง รูปปั้นประจำเมืองกะทิเป็นผู้หญิง ผู้หญิงถือดาบเนาะ เมืองลูกเข็นไว้เด้อ ประวัติความเป็นมาเขาก็มีแหละ แต่เองก็รู้ไม่หลายดอก สวยงามริมน้ำ ถ่ายทำแบบไม่แคร์สื่อ <laughs> ยอมเลย นี่เนาะรูปปั้นแล้วก็จะมีนก นกอินทรีนะรูปปั้นนกอินทรีตรงนั้นดา ก็ เท่านี้เนาะพี่น้อง มันหนาวไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะกลับไปห้องเนาะ นี่ก็ ตรงนั้นก็เป็นตลาดนัด เป็นหอนาฬิกา เป็นอำเภอ เป็นสถานที่ข้าราชการหลายแห่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิป วิดีโอนี่ก็ ล่ำลากันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกันหลายๆ บายบายเด้อพี่น้องเด้อทักทายกับ รูปปั้นแล้วก็เมืองลูกเข็นไว้เด้อ เมืองสวยๆบรรยากาศดีๆ ดีงามเลยพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ